โรงเรียนบ้านเขาตาง้อก ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2562 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านเขาตาง้อก ได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ 1. ลักษณะการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาตาง้อก ได้พัฒนาระบบบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีแผนกลยุทธ์ โครงการกิจกรรมต่างๆ และปฏิทินการดำเนินงานตามแผนที่ชัดเจน พร้อมเสริมสร้างทักษะชีวิต และคุ้มครองนักเรียนให้ปลอดภัย มีคู่มือการปฏิบัติงานของสถานศึกษาที่กำหนดทิศทางพัฒนาการบริหารงาน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีกระบวนการในการดำเนินงาน และจัดกิจกรรมป้องกัน แก้ไข ส่งเสริมศักยภาพนักเรียนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนที่ขาดโอกาส ได้พัฒนาทุกด้าน ทั้งร่างกายจิตใจ ให้ส่งผลต่อการพัฒนาเด็ก และเยาวชนเติบโตอย่างมีคุณภาพ มีศักยภาพ เป็นทรัพยากรที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย สติปัญญา มีคุณธรรม จริยธรรม และมีชีวิตที่เป็นสุข โดยดำเนินการต่อเนื่องตั้งแต่ปีการศึกษา 2559 ถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านเขาตาง้อก มีข้อมูลสารสนเทศ การบริหารงานชัดเจน ตรงตามข้อมูลทั่วไป ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษา ระบบการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนที่ยากจน ผ่านระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน และมีการประชาสัมพันธ์ การดำเนินงาน และกิจกรรมต่างๆ ของทางโรงเรียน ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน ให้ชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน และสังคมได้รับทราบ 2. การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ โรงเรียนบ้านเขาตาง้อก มีวิธีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในสถานศึกษาครบทั้ง 5 ขั้นตอน โดยดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบทุกคนทุกชั้นเรียน โดยครูประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษาดำเนินการดังต่อไปนี้ 2.1 การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนบ้านเขาตาง้อก มีคณะกรรมการดำเนินงานของโรงเรียน ที่จัดทำเครื่องมือสำหรับการจัดเก็บข้อมูล เพื่อการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เช่น กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้ครูประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษา ได้รับทราบข้อมูลนักเรียนที่ตรงตามสภาพจริง ข้อมูลที่ได้ครอบคลุมทุกด้าน ซึ่งระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา นักเรียนทุกคนได้รับการเยี่ยมบ้านเต็ม 100% ทำให้ได้รับข้อมูลของนักเรียนที่ตรงตามสภาพจริง สามารถให้ความช่วยเหลือ ตลอดจนแก้ไขพฤติกรรมนักเรียนตรงตามสภาพความเสี่ยงและปัญหาที่เกิดขึ้น 2.2 การคัดกรองนักเรียนเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลจากการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยจำแนกเด็กออกเป็น 4 กลุ่มคือ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ หากพบนักเรียนที่มีปัญหาและมีความเสี่ยง โรงเรียนจะดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนอย่างเร่งด่วนตามแนวทางการช่วยเหลือ หากอยู่ในกลุ่มปกติและกลุ่มพิเศษ นักเรียนจะได้รับการพัฒนาด้านความสามารถพิเศษเฉพาะต่อไป 2.3 การป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียนในกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา เมื่อทำการคัดกรองนักเรียนแล้ว โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นการให้คำปรึกษา แนะนำ และช่วยเหลือ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียนคือ กิจกรรมในห้องเรียน กิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่น กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี และยุวกาชาด กิจกรรมสอนซ่อมเสริม สำหรับการช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้และสติปัญญา ผลจากการดำเนินงานดังกล่าว พบว่านักเรียนในกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา ได้รับการดูแลช่วยเหลือเบื้องต้นทุกคน 2.4 การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนทุกคนที่อยู่ในความดูแล โดยเสริมสร้างทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมตามสาระการเรียนรู้ต่างๆ การจัดกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมประชุมผู้ปกครองในชั้นเรียน โดยกำหนดให้ครูที่ปรึกษาหรือครูประจำชั้น จัดกิจกรรมแนะแนว โดยใช้พฤติกรรมเชิงบวกกับนักเรียน และในทุกสัปดาห์ นักเรียนจะเข้าร่วมกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะชีวิต การปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น 2.5 การส่งต่อนักเรียน การส่งต่อนักเรียนส่วนใหญ่จะเป็นการส่งต่อภายในไปยังครูอื่นๆ เช่น ครูแนะแนว หรือครูฝ่ายปกครอง โดยที่ครูที่ปรึกษาจะส่งต่อมายังครูแนะแนวของโรงเรียน และมีการส่งต่อภายนอก โดยนำข้อมูลที่สำคัญและมีปัญหา ส่งต่อไปยังสถานพยาบาล โรงเรียนแห่งใหม่ เพื่อให้นักเรียนได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โรงเรียนสร้างเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพ จากการอาศัยความร่วมมือจากหลายบุคคล และองค์กรหลายฝ่าย โดยใช้หลักความร่วมมือและการมีส่วนร่วม ระหว่างผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง นักเรียน และองค์กรอื่น ๆ ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำให้สามารถส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหาให้กับผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมที่สำคัญดังนี้ การอบรมลูกเสือต้านยาเสพติด โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ครูแด การอบรมเยาวชนรุ่นใหม่ต้านภัยยาเสพติด การอบรมโครงการสภาเด็กและเยาวชนต้านภัยคอร์รัปชัน การอบรมลูกเสือจราจร โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาภัยคุกคามทางเพศ อบายมุข และสิ่งเสพติดในโรงเรียน ทำให้นักเรียนมีทักษะชีวิต มีความพร้อมในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ และได้รับการพัฒนาทางอารมณ์ กิจกรรมประชุมภาคีเครือข่ายและผู้ปกครองนักเรียน มีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน การสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน โดยการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในเรื่องต่างๆของทางโรงเรียน เช่น ระเบียบวินัยในโรงเรียน การวัดและการประเมินผลการเรียนในรายภาคเรียนและรายปี การแนะนำหลักสูตร การศึกษาให้แก่ผู้ปกครองนักเรียนรับทราบ การประเมินผลการดำเนินงานของโรงเรียนในภาพรวม และลงมติเห็นชอบ ร่วมกำหนดนโยบายของทางโรงเรียน 4. การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และการประเมินผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านเขาตาง้อก มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก เข้าใจในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการส่งเสริมทักษะชีวิตและการคุ้มครอง โดยในช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาครูให้เป็นผู้ที่มีเจตคติที่ดี และมีความสามารถในการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตระหนักเห็นคุณค่า มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงาน ช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล มีทักษะในการคัดกรองนักเรียน มีความสามารถในการส่งเสริมพัฒนานักเรียนตามผลการคัดกรอง ช่วยเหลือ ป้องกัน และแก้ไขปัญหานักเรียน มีความสามารถในการส่งต่อ มีการพัฒนาตนเองในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง และมีการอบรมพัฒนาการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ 5. ผลการดำเนินงานตามสภาพความสำเร็จของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านเขาตาง้อกสามารถส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนมีศักยภาพ มีทักษะชีวิต และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบัน ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นทำให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา ในตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ย่อมเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้เป็นอย่างดี โดยสามารถสรุปได้ดังนี้ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินงานช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ สนับสนุนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ตรงตามความสามารถของผู้เรียน เกิดทักษะชีวิต ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การประกวด1โรงเรียน1อาชีพ ได้รับรางวัลเด็กไทยฟันดีระดับดีมาก และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ด้านครู ครูเป็นผู้ที่มีเจตคติที่ดี และมีความสามารถในการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีความตระหนักและเห็นคุณค่าของการดำเนินงาน มีความรู้ ความเข้าใจในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ด้านผู้เรียน ได้พัฒนาคุณภาพให้เป็นผู้รู้ ความถนัด ความสามารถ ความสนใจของตนเอง ได้รับการคุ้มครองด้านสุขภาพ เศรษฐกิจ รู้จุดเด่น จุดด้อยของตนเอง กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมและสร้างสรรค์ มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสุขนิสัยที่ดี ป้องกันตนเอง มีความร่าเริง แจ่มใส และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ รู้เท่าทันอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข จากผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ล้วนเกิดจากความร่วมมือร่วมใจ และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของโรงเรียนบ้านเขาตาง้อก และโรงเรียนจะดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่องตลอดไป เพื่อให้นักเรียนเป็นพลเมืองที่ดี และพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป โรงเรียนบ้านเขาตาง้อก ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทุกท่าน ขอบคุณค่ะ